OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป ไทยเวียตเจ็ทจัดโปรโมชั่น Autumn Sale ปลายปีเที่ยวไทยที่ไหนก็คุ้ม ทุกเส้นทางในประเทศ ราคารวมเริ่มต้น 666 บาทต่อเที่ยว รวมภาษีและค่าธรรมเนียมแล้ว เพียงกรอกโค้ด AMZTH 300 ลดเพิ่มได้อีก 300 บาท โค้ดมีจำนวนจำกัด เส้นทางสุวรรณภูมิ เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต กระบี่ หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี อุดรธานี ขอนแก่น อุบลราชธานี เส้นทางข้ามภาคระหว่างภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย เปิดให้จองแล้ววันนี้ถึง 3 ตุลาคม 2565 ใช้เดินทาง 15 ตุลาคม 2565 ถึง 27 มีนาคม 2566 ตรวจสอบเที่ยวบินและจองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์ th.vietjetair.com ราคาโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดในแต่ละเที่ยวบิน อาจหมดก่อนระยะเวลาสิ้นสุดการจอง เงื่อนไขเป็นไปตามที่สายการบินกำหนด สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท www.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป และศูนย์การแพทย์และพยาบาล Alpha Medical Service AMS ขอบคุณที่ให้เราได้ดูแล